ตั้งแต่ซีเลงแล้วมึงเนี่ยเมื่อกี้ซีเลงอะไรซีเลงอะไร
เฮ้ยซีเลง
มึงใช่ไหม yellow เนี่ยกูหามึงนานแล้วเนี่ยมึงใช่ไหมเนี่ยมึงใช่ไหม yellow เนี่ย
อุ้ยจำ
เปรี้ยวตีนนะ
จำชื่อเก่ากูได้ด้วย
แม่งเดี๋ยวกูเตะแม่งไส้พันตีนเลย
เฮียเตะไส้พันตีนนะ เฮียเตะไงไส้พันตีนนะ
ไม่รู้ไอ้นี่ใช่ไหมไทยบล็อก มึงอะไรไทยบล็อกเบ้าอะไรไทยบล็อกมึงไทยบล็อกอะไรกูเนี่ย
เปล่าครับพี่
มึงไทยบล็อกอะไร มึงไทยบล็อกอะไรเนี่ยมึงไทยบล็อกอะไรแม่งนักเลงจากไหนวะ นักเลงนักเลงอะไรอะไร อะไรอะไร
หนูเป็นกระเทย หนูเป็นกระเทยเดี๋ยวไปจำดูกระเจียวเนี่ยเดี๋ยวเธอ
มึงมองอะไรอ่ะ
เปล่าครับผม
มึงมองหน้ากูทำไมเนี่ย
เพื่อนครับ
กูเห็นมึงมองกูนานแล้วมึงมองทำไมมึงมองกูทำไม
ผมเปล่าครับผม
แม่งเดี๋ยวกูสับตอกตาแม่งเลย กูขอทิ่มทิ่มทิ่มหน้ามึงทีวะกูขอทิ่มหน้ามึงทีวะ แม่ง แม่งข่มเพื่อนกูได้แม่งข่มเพื่อนกูกูทิ่มหน้ามึงหน่อยวะ แม่งเล้าตีนแม่งเล้าตีน กูจำมึงได้แล้วมึงไอเมธากูจำมึงได้แล้วเมื่อกี้ถามอะไร
ครูผมก็แค่หยอกเล่นครับ
มึงลองภูมิหัว
อุ้ยไม่ได้ลอง
มึงถามปุ๊บตอบปั๊บอะไรลองภูมิหัวอะไรตัวอะไรมึง
เดี๋ยวผมโทรหาพี่นะ
พี่ไหนอะ
สั่งคอนเฟก แอล โอ รถ
เฮ้ยอย่างนี้ได้เนี่ยกูถามมึงมั่ง
ก็ผมแค่ลองภูมิดูเป็นครูก็ต้องว่องไวแค่นั้นเอง
กูจิ้มตรงไหนมึงตอบตรงนั้น
เต้นขาครับขาหลังครับหลังหัวครับหัว เอาหัวครับหัว
ว่องไวว่องไวกูสอนสนุกไหม
พอแล้ว
มึงบอกกูดิมึงบอกดิมึงพูดดิ
เล่นนิดหน่อยพอแล้วพี่เออพี่พี่เอิร์ธเล่นนิดหน่อยพอมันที่มันเลยธงแล้ว
เลยเลยธงอะไร
พี่เล่นเยอะ
ก็เล่นประมาณนี้แหละ
แล้วพี่พูดอะไรถึงพี่หลงพี่หลังเขาว่าเออมันไม่เกี่ยวพี่เอาเรื่อง
กับ buddy กู buddy ขาโจปาน้ำโกแบ่งครึ่งมึงจะทำไมเหรอมึงทำไม
มึงก็เล่นเอาในนี้ดิพี่เออพี่มาเล่นเอาแบบ เอาอารมณ์ตัวเองอะ
ไม่ได้กูไม่ชอบให้ใครพูดถึงเพื่อนมึงมึงมึงทำไมเหรอ
เฮ้ย
มึงทำไมเหรอเฮ้ย เดี๋ยวมึงทำไมเหรอมึงทำไมเหรอ มึงทำไมเหรอ มึงเปรี้ยวตีนเหรอ
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวกูแบ็คสะบัดเดี๋ยวแบ็คสะบัด
เอิญเอิญน้องกูน้องกู
ตัดพวกมึงอยากเข้ามา เข้ามานะ แม่งมึงเข้ามานะเดี๋ยวไอ้แก่นี่แม่ง เฮ้ยเดี๋ยวอยากเข้ามา
ไอ้แก่ขนาดนี้กูปีนเสาไฟฟ้ากับมึงไม่ไหวนะ
มึงอยากเข้ามา กูไม่เข้ามาเนี่ยไอ้แก่นี่แม่ง
เฮ้ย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 ไอ้แจ๊ค แจ๊คช่วยพี่มึงหน่อยเร็วแจ๊คช่วยพี่มึงหน่อยเฮ้ย ไอ้แจ๊คไปช่วยพี่มึงเร็ว
มึงอยากเข้ามา
ลักษณะพี่เอิญเหม็นเนี่ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยปากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่เลยฝั่งมานี่ดิเล่นแรงนะตีผัวผัวพาพานี่นะ
เล่นแรงไปพี่
ไอ้ตั๊กก็ไม่เท่าไหร่นะไอ้แจ๊ดนี่เฮ้ยแจ๊ดมึงบอกดิ
พี่ตีผมขนาดนี้แฟนคลับผมเยอะนะ
แฟนคลับเยอะแฟนแฟนคลับเล็กไม่เล็กไม่เล็กไม่